ดีป้าจุดพลุโครงการ Digital Skills for Media Industry โดยการสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อประโยชน์สาธารณะ มุ่งส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมการสื่อสารมวลชนไทย ให้สามารถปรับตัวทันต่อบริบทของสังคมในยุคดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้และพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล แก่ผู้บริหารและบุคลากรในอุตสาหกรรมสื่อ ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงนักศึกษาจบใหม่ให้มีศักยภาพและพร้อมเข้าสู่การเป็นบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม สื่อสมัยใหม่รวมกว่า หนึ่งพัน คน เพื่อยกระดับอุตสาหกรรมสื่อไทยให้เทียบเท่าตลาดโลก
ก็โครงการในวันนี้ครับจริงๆทางดีป้าเองเนี่ยได้รับความกรุณาจากทางกองทุนกองทุนกทปสนะครับของกสทชเนี่ย จริงๆมันมี งานวิจัยนะครับหลายๆอย่างที่ออกมาว่าเอ๊ะบุคลากรในวงการสื่อหรือการพัฒนาสื่อของเราเนี่ยมันควรจะเป็นเป็นทางทิศทางแบบไหนบ้างนะครับก็มีการทำวิจัยแล้วก็รับข้อมูลมาจากประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับเป็นบุคลากรในวงการสื่อเนี่ยแล้วทางทีมวิจัยเองเนี่ยก็ก็มานั่งสรุปนะครับแล้วก็ออกมาเป็นเป็น bullet คร่าวๆอยู่เนี่ยนะครับเป็นประเด็นคร่าวๆก็คือตัวหนึ่งก็คือบุคลากรในวงการสื่อเนี่ยยังไม่ได้รับการอบรมทางด้าน Digital Disruption นะครับ อย่างเพียงพอแล้วก็พอพอมีการ disruption นะครับมีการ ฉุดกระชากทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ ทางสื่อบางรายเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ได้เร็วพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเกิดการเกิดขึ้นของ device แล้วก็อุปกรณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นมา ก็จะทำให้มี บุคคลจำนวนมากนะครับมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยสามารถเข้าถึงสื่อได้เพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นประโยชน์ให้กับวงการสื่อนะครับก็จะทำให้ บุคลากรเนี่ยพัฒนาแล้วก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีการหารือกันแล้วก็มีการอบรมกันนะครับว่าจริงๆเราจะใช้เครื่องมือต่างๆยังไงบ้างเราจะฟัง feedback จากประชาชนจากผู้ฟังต่างๆกลับมาได้ยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะเลียนแบบแล้วก็ดูแบบอย่างจากประเทศที่ บริหารจัดการแล้วก็สามารถทำให้สื่อ ยังเป็นตัวขับเคลื่อนในความคิดของสังคมได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำรายได้ให้กับสื่ออย่างอย่างเป็นกอบเป็นกำได้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่ๆนะครับที่เรา ได้ได้เสนอตัวเข้าไปทำงานร่วมกับทางกสทช.ครับ
จริงๆโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ตรงกับแผนแม่บทของกสทช.นะคะในแง่ของการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรทางดิจิทัล ในแง่ของการพัฒนาทักษะให้บุคลากรในอุตสาหกรรมการสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของ หน้าที่ตามกฎหมายของกสทช คือสิ่งสำคัญที่สุดนะในการพัฒนาอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการสื่อสารที่ถูก disrupt มากๆ ในปัจจุบันก็คือการพัฒนาคนนะคือคนต้องมีการ reskill ต้องมีการปรับทักษะใหม่ๆ เพื่อจะได้สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆได้ แล้วก็ไปต่อสู้แข่งขันในระดับนานาชาติได้ เพราะฉะนั้นโครงการ Digital Reskilling หรือว่าการปรับหรือสร้างทักษะใหม่ให้กับบุคลากรทางด้านการสื่อสารเนี่ยก็มีความสำคัญมากๆนะคะคือเราต้องสู้ด้วยคนนะนะถ้าคนไม่สามารถที่จะสร้าง storytelling ได้นะคะไม่สามารถจะปรับใช้เทคโนโลยี เพื่อจะแข่งขันกับนานาชาติได้เนี่ยเราก็ไปต่อไม่ได้นะคะในแง่ของ Digital Disruption ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะคะแล้วก็กสทช ก็เป็นผู้สนับสนุนคือจริงๆบทบาทของกสทชเนี่ยคนก็จะมองว่าเป็น regulator นะคือมีการควบคุมด้วยระเบียบอะไรต่างๆ แต่จริงๆ แล้วบทบาทที่สำคัญของกสทช อย่างนึงก็คือเราต้องเป็นผู้ที่โปรโมทหรือว่าส่งเสริมนะคะทำให้บุคลากรในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็ปรับตัวในสภาวะของ disruption ไปได้นะโครงการของดีป้านี้ก็เป็นโครงการที่เราร่วมมือกันนะผ่านทางกองทุนกทปสนะคะเพื่อที่จะสร้างศักยภาพใหม่ๆ ให้กับบุคลากรที่จะอย่างที่ว่าอย่างที่ว่าคือว่าสามารถที่จะสร้าง skill ใหม่ๆ ทางด้านดิจิทัลเนี่ยแล้วก็ส่งเสริมการแข่งขันในระดับนานาชาติได้
หัวข้อเนี่ยก็จะมีอย่างอย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกไปนะครับว่าหนึ่งก็คือสถานภาพของการแข่งขันในต่างประเทศมียังไงบ้างนะครับอันนี้เพื่อจะทำให้ผู้บริหารอย่างวันนี้ที่ที่มาเนี่ยครับได้เกิดความเข้าใจแล้วก็อาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับศักยภาพสื่อในอนาคตว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่สื่อแบบที่เรากำลังทำอยู่ก็ได้อาจจะมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ พอถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะ กลับไปที่ออฟฟิศนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้น้องๆที่ทำงานสื่อที่เป็น hands on เนี่ย ได้เข้ามาอบรมต่ออบคอร์สอย่างอย่างเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีอย่าง CapCut นะครับ ยังมี Canva นะครับแล้วก็คือจริงๆ Canva เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือแบบอีกแบบหนึ่งที่สามารถทำให้ มีการทำ production เนี่ยได้ครบในจุดเดียวนะครับแล้วเราก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญ เรียกว่าเป็นหนึ่งในยี่สิบคนของโลกเนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศไทยนะครับมาให้ความรู้ตรงด้านนี้เรามีการทำ social listening นะครับว่า feedback จะเป็นข่าวจะเป็นสื่อต่างๆที่เราออกไปแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างแล้วเราสามารถที่จะตอกย้ำในจุดต่างๆที่สังคมยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมได้อีกนะครับมีการทำ monetization ก็คือการ ข่าวของเราสื่อของเราเนี่ยสามารถที่จะเอาไป สร้างรายได้ให้กับ ทางบริษัท นะครับทางโรงพิมพ์ทางสำนักข่าวยังไงได้ได้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกนะครับก็ตรงนี้จะเป็น tools ใหม่ๆเป็นเครื่องมือใหม่ๆที่จริงๆแล้ว น่าจะเป็นเครื่องมือที่ที่ มีมีความสำคัญในการที่จะช่วยให้บุคลากรสื่อนะครับในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยได้เอาไปใช้แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นครับความคาดหวังจริงๆก็อย่างที่เราเรียนไปแล้วเลยนะครับว่า สื่อเป็น ต้องเรียกว่าเป็นเป็นแกนหลักสำคัญของสังคมนะครับสามารถที่จะ shape หรือว่า โน้มนำความคิดของสังคมได้ถ้าเราสามารถทำให้สื่อมีความเข้มแข็งแข็งแรงได้เนี่ย สังคมเองก็จะมีการตอบสนองนะครับแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยโดยโดยโดนโน้มนำไปทางที่ที่ มันเหมาะสมนะครับ เราก็หวังว่าบุคลากรที่มีคุณภาพเนี่ยจะเข้ามาตรงนี้เพิ่มมากขึ้นมีการ up skill มีการ re skill ของบุคลากรในวงการสื่อนะครับแล้วก็ ก็จะทำให้จริงๆแล้วสื่อกลับมาเป็นที่พึ่งหลักของสังคมไทยได้ต่อไปครับ
คือจริง
เชิญอาจารย์ครับ
ค่ะจริงๆคือความท้าทายกับสื่อนะสื่อดั้งเดิมที่เรารู้จักกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆการมาแย่งเม็ดเงินหรือว่าการมาแย่งพื้นที่การชมของผู้ชม eyeball ต่างๆเท่านั้นแต่ตอนนี้เนี่ยความท้าทายใหม่เนี่ยตอนนี้พวกน้องๆนี่ต้องระวังว่าจะถูก skill ถ้าเกิดไม่พัฒนาให้ดีเนี่ยจะถูกพวก generative เอ ไอ นะอย่าง Chat ChatGPT ในต่างประเทศเนี่ยมาแย่งงานนักข่าวไปแล้วนะเพราะสามารถที่สามารถ feed ข้อมูลเข้าไปแล้วก็สร้างรูปแบบการเขียนข่าวหรือว่าการสร้างคอนเทนต์อะไรต่างๆแม้แต่การเขียนบทอะไรต่างๆเนี่ยก็โดนแย่งไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆโครงการถัดไปทางดีป้าจะต้องทำเรื่องของ generative เอ ไอ นะฮะว่าเออการปรับ skill การการใช้ generative เอ ไอ เนี่ย นักข่าวหรือว่านักสร้างคอนเทนต์ต่างๆในสื่อเนี่ยจะปรับตัวยังไงนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ถัดไปและเป็นความท้าทายที่ต่อเนื่องนะก็คงจะต้อง reskill กันตลอดกาลค่ะ ตอนนี้คือมองแค่ว่ามีการรวมสามส่วนเข้าด้วยกันคือคอนเทนต์ใช่ไหมคะคือคอนเทนต์ยังไม่รู้รูปแบบนะก็คือเป็นคอนเทนต์ก่อนคอนเทนต์ที่เป็นไทยคอนเทนต์เนี่ยนะคะแล้วก็ผู้ผลิตหลักก็น่าจะเป็นทาง broadcaster ต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของโฆษณานะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลของผู้ผู้ดูผู้ชมนะซึ่งสามส่วนนี้พอรวมเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของ monetization และเรื่องของการหารายได้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงกลับมาจากแพลตฟอร์มต่างชาติได้บ้างนะคะแต่ว่าโดยในแง่ของการออกแบบเนี่ยเรายังไม่ยังไม่ ยังไม่ถึงจุดที่สรุปสุดท้ายนะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ว่ามีคอมเมนต์ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะ feed พวก linear หรือเนื้อหาตามผังรายการมันก็จะเหมือนกับมันก็จะคล้ายๆกับ must carry เดิมเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าให้คอนเทนต์ตรงนี้ด้วยค่ะก็ยังยังคุยกันอยู่กับทางผู้ประกอบการทั้งทางด้านทีวีดิจิทัลแล้วก็ผู้ประกอบการโทรคมนาคม
จริงๆแล้วเราจะเห็น ในบางประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีการใช้ character เข้ามาเป็นส่วนประกอบหลักๆในวงการสื่อแล้วปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลเองก็มีการพูดถึงการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ เราเห็นอุตสาหกรรมทางด้านแอนิเมชันอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ มีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้นก็ น่าจะเป็นหนึ่งในในทางออกนะครับอาจจะไม่ทางออกหลักด้วยแต่ว่าหนึ่งในทางออกที่ทำให้ดิจิทัลคอนเทนต์เนี่ยสามารถ มีมีช่องทางในการเผยแพร่แล้วก็สร้างความรับรู้กับประชาชนทางนี้ก็ไม่ได้ลดความสำคัญของช่องทางที่เป็นช่องทางสื่อแล้วก็ไปอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับก็ก็จะมีหลายๆอย่างผสมกันไปเพื่อจะทำให้เกิด Impact หรือว่าเกิดผลกระทบที่สูงสุดครับจริงๆทางทางดีป้าเองครับก็เราเรามีเรามีการทำเรื่อง digital content นะครับทำเรื่องเกมทำแอนิเมชันเนี่ยมาเป็นระยะหนึ่งแล้วครับก็มีการจริงๆเรามีการแสวงหาแหล่งทุนด้วยนะครับพอพอเราได้มาจริงๆแล้วเราก็ คงจะมาทำคอร์สแบบนี้ต่อเนื่องไปเพราะว่าก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญและอย่างที่บอกไปครับบุคลากรในวงการสื่อเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความสามารถในการ โน้มนำ ศักยภาพของสังคมต่อไปในอนาคตด้วยน่าจะเป็นจุดแรกที่ควรจะต้องลงทุนครับจริงๆมันมันเริ่มง่ายขึ้นแล้วอย่างถ้าเราสามารถทำได้อย่างเป็น stop motion เนี่ยผมว่าตัวตัว Canva หรือว่า CapCut เนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ถูกลิขสิทธิ์มีคนที่ดีไซน์ character แล้วเราเห็นสติกเกอร์บนไลน์เนี่ยเราเห็น talent มีคนที่มีความสามารถในการเขียนในการสร้าง character ที่เด่นๆเนี่ยเยอะมากเลยครับถ้ามันสามารถต่อเนื่องกันตรงนั้นออกมาได้นะครับเอาไปลงใน ช่องทางอื่นๆที่สร้างรายได้ให้กับทั้งสองฝ่ายได้ก็ก็จะเป็นผลฝากโครงการครับ
ฝากโครงการฝากโครงการอาจารย์ฝากก่อนก็ได้
อ๋อครับผมก็จริงๆโครงการนี้ครับก็ ก็หวังผลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้บริหาร อุตสาหกรรมสื่อนะครับจะให้ความสำคัญแล้วจริงๆจากวันนี้ที่ได้ได้เห็น ผู้ที่เข้ามาร่วมรับฟังสัมมนาในวันนี้ครับก็เห็นแล้วครับว่าจริงๆเราสามารถที่จะ เราเรารู้ว่าตรงนี้สำคัญแล้วผู้บริหารสื่อเองก็รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดช่องว่างนะครับก็ น่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะ ในการที่จะมาเติมความรู้มาอัปเดตความรู้ให้กับให้กับบุคลากรในวงการสื่อกับ งานทางด้านดิจิทัลนะครับ แล้วก็เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่สิบสามก็คือวันนั้นเราก็จะหวังว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อ ไม่ว่าจะแขนงใดก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามารับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับที่สยามภาวลัยในวันที่สิบสามได้ครับ
ค่ะก็โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่สนับสนุนโดยกองทุนกทปสนะคะคือกองทุนเพื่อการวิจัยและพัฒนาด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกองทุนกทปสนะซึ่งทางบอร์ดกสทช.ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการเป็นผู้รับรองในขั้นสุดท้ายนะคะแล้วก็เราก็ดีใจนะที่ทำให้เกิดการพัฒนาบุคลากร ซึ่งอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ตามกฎหมายของกองทุนกทปสอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าการพัฒนาคนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็กองทุนกทปสก็เราคงจะให้นโยบายทางกองทุนกทปสในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ